อ่านทวนได้ว่าหวยที่ซื้อไปมีอะไรบ้าง ตัวเท่าไหร่บอกไป
เจ็ดแปดเจ็ดสามสิบเจ็ดเจ็ดแปดห้า
อืม
แปดเจ็ดเจ็ดสามสิบห้าเจ็ดเจ็ดบนสองร้อยสามสิบ
อืม อืม
โอเคค่ะ
โอเค งวดวันที่เท่าไหร่
หนึ่งทับแปดทับหกสิบสี่
โอเค
หนึ่งสิงหาครับผม
โอเคครับ เฮงๆปังๆครับ ปังปุริเย่
รวยๆเฮงๆนะคะ
เช่นกันครับ
สงสัยกลัวเหมือนหวยอลเวง
แล้วก็เนาะก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็ ตอนนี้ก็ฝากขอบคุณทุกคนที่กำลังติดตามทางช่องยูทูบเบอร์ของบินอ่อนจันทร์นะครับ วันนี้เราก็มีพระอาจารย์เนี่ยครับ ตัวเด็ดแล้วก็ตัวเต็งนะครับ รีบดูก่อนลบนะครับ ทางช่องยูทูบเบอร์แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆไลค์นะครับ ที่เข้ามามอบให้แล้วก็มาดูหวยนะครับ แล้วก็ขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ พระอาจารย์ให้อะไรครับที่ส่งไปเนี่ยครับ
เจ็ดแปดเจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ดแปด
เท่าไหร่ โอเค
แปดเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะ
โอเค งวดประจำวันที่
หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่ค่ะ
โอเคครับ ปังปังปุริเย่ไหมครับ
รวยๆปังๆนะคะ
อาจารย์มั่นใจไหมครับ อาจารย์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
โอเคนะครับผมก็ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทางช่อง YouTube ใต้อ่าใต้คอมเมนต์นี่ได้ได้เลยนะครับ หรือว่ามีอะไรก็สามารถติชมเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้บินต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับพระอาจารย์ครับ โอเค